American Serial Killer ที่ได้ฉายาว่า Killer Clown หรือนักฆ่าตัวตลก John Wayne Gacy สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Storytelling Cat มีฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดของอเมริกา มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกคนจะฟังเรื่องเล่าในวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะคะ ก่อนจะไปฟัง ขอฝากให้ทุกคนช่วยร่วมกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน แรกกันด้วยนะคะ มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากที่ทำให้เราได้ทำคลิปต่อๆไป ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า John Wayne Gacy John Wayne Gacy เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มักจะทำการข่มขืนและฆ่าเด็กวัยรุ่น พร้อมทั้งฆ่าชายหนุ่ม เหยื่อที่โชคร้ายของเขามีอย่างน้อยถึง สามสิบสาม คนด้วยกัน โดยเขาได้ก่อเหตุขึ้นที่คุกเคาน์ตี้ รัฐอิลลินอยส์ ส่วนใหญ่เขามักจะทำการฝังศพของเหยื่อไว้ที่ใต้ถุนของบ้านเขาเอง จอห์นเขาได้ฉายาว่านักฆ่าตัวตลก เพราะเนื่องจากที่เขาชอบแต่งตัวเป็นตัวตลกนั่นเอง จอห์นเขามีชีวิตวัยเด็กที่ไม่ดีมากนัก และเขายังมีความชอบรักร่วมเพศอีกด้วย จอห์นได้ลงมือฆาตกรรมเหยื่อทั้งหมดในบ้านของเขาที่นอร์วูดพาร์ค เขาได้ทำการหลอกล่อเหยื่อไปที่บ้านของตัวเอง และได้เกลี้ยกล่อมเหยื่อด้วยการสัญญาว่าจะจ้างให้เหยื่อทำงาน หรือหลอกลวงเหยื่อด้วยเล่ห์อุบายอื่นๆ จากนั้นเขาก็จะทำการล่วงละเมิดทางเพศ และทำร้ายร่างกาย ทรมานเหยื่อก่อนที่จะฆ่าพวกเขาในภายหลัง โดยปกติแล้ว จอห์นจะทำการสังหารเหยื่อด้วยการบีบคอจนทำให้เหยื่อเสียชีวิต ต่อมาเขาถูกจับกุมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และในปีถัดมาเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐานคดีฆาตกรรมเหยื่อ สามสิบสาม ราย พร้อมทั้งถูกประหารชีวิตในภายหลัง ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จอห์น เวเกซี่ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งเก้าสี่สอง ในชิคาโก สหรัฐอเมริกา จอห์นเป็นบุตรของนายจอห์น สเตลลี เกซี่ และนางมาริออน เอเลน โรบิสัน พ่อของเขาทำงานเป็นช่างซ่อมรถยนต์ และเคยเป็นทหารผ่านศึกในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พ่อของเขาเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง และมักจะทุบตีจอห์นและน้องสาวของเขาอยู่เสมอ อีกทั้งหากจอห์นทำอะไรผิด พ่อของเขาก็มักจะดูถูกดูแคลนเขา พร้อมทั้งเรียกเขาว่าโง่ และชอบเปรียบเทียบเขากับน้องสาวของเขาอยู่เสมอ ต่อมาในภายหลังพบว่าเขามีประวัติด้านปัญหาทางสุขภาพจิต ในตอนที่เขาอายุได้ประมาณ หกถึงสิบ ปี นอกเหนือจากปัญหาสุขภาพจิตแล้ว เขายังเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะขี้โรค และมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน อีกทั้งเขาเองก็ไม่สามารถเล่นกีฬาหรือผูกสัมพันธ์กับเด็กในวัยเดียวกันได้ เนื่องจากเขาเป็นโรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด แต่พ่อของเขาเองกลับมองว่ามันเป็นข้อบกพร่องที่แสนจะน่ารังเกียจของตัวจอห์นเอง ต่อมาเขามักจะมีอาการลมชักและหมดสติอยู่บ่อยครั้งในช่วงวัยรุ่น อีกทั้งเขาเองก็มักจะเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้งเป็นประจำ แต่พ่อของเขามักจะกล่าวหาว่าเขาแกล้งทำเป็นป่วยเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ และในภายหลังจอห์นได้รับรู้ถึงความชอบส่วนตัวของตัวเองว่าเขาชอบผู้ชายหรือรักร่วมเพศ ถึงแม้ว่าตัวจอห์นเขาจะเรียนไม่จบมัธยมปลาย แต่เขาก็สามารถเข้าเรียนและจบการศึกษาจากวิทยาลัยธุรกิจนอร์ทเวสเทิร์นในชิคาโก จากนั้นเขาก็ได้เข้าทำงานเป็นพนักงานขายและเป็นผู้จัดการที่บริษัทรองเท้าแห่งหนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ เขาได้ออกเดทและมั่นหมายกับมาริน ไมเยอร์ ซึ่งพ่อของเธอเป็นถึงเจ้าของร้านอาหาร เค เอฟ ซี ทั้งหมด สาม แห่งในเมืองวอเตอร์ลู รัฐไอโอวา ต่อมาจอห์นจึงได้ย้ายไปทำงานที่นั่นเพื่อบริหารร้านอาหาร และในเวลาไม่นานเขากับมารินได้มีลูกด้วยกันสองคน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จอห์นได้เป็นหัวหน้าผู้รับเหมาก่อสร้างของบริษัทที่เขาจัดตั้งขึ้นเองในเขตชานเมืองของชิคาโก ภายหลังเขาได้มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับพ่อของเขาเรื่องการเมือง ซึ่งจอห์นเองเขามักจะมองหาการยอมรับอยู่เสมอ เพราะพ่อของเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยดีพอสำหรับพ่อเลย จอห์นเป็นที่ชื่นชอบในชุมชน เขาจัดงานชุมนุมทางวัฒนธรรม และมีส่วนร่วมในองค์กรทางการเมือง อีกทั้งเขายังเข้าร่วมองค์กรพลเมืองและสังคมที่มีชื่อว่าเจสซี่ ภายหลังจอห์นได้เรียกช่วงเวลานี้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขมากที่สุดในชีวิต อีกทั้งเขายังได้รับคำชมมากมายจากพ่อของเขาอีกด้วย เขาได้พูดในตอนนั้นว่า ฉันคิดที่จะลงสมัครนายกเทศมนตรี และมีอีกอย่างที่เขาได้เข้าร่วมด้วยคือ เขาเป็นสมาชิกในคลับตัวตลก Jolly Joker ที่ชิคาโก โดยเขามักแสดงบทบาทในชุดตัวตลกและแต่งหน้าเป็นตัวตลก แสดงในงานปาร์ตี้สำหรับเด็ก และงานระดมทุนการกุศล หลายปีต่อมา ระหว่างการสืบสวน ระหว่างที่เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ จอห์นพูดถึงการทำงานของเขาในฐานะตัวตลก โดยเขาได้กล่าวว่า ตัวตลกสามารถรอดพ้นจากการฆาตกรรมได้ ในปี หนึ่งเก้าหกแปด จอห์นถูกกล่าวหาว่าเขาล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายวัยรุ่น และพยายามทำร้ายร่างกาย แต่เขาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้อย่างฉุนเฉียว และสมาชิกบางคนในชุมชนกลับเชื่อเขามากกว่าที่จะเชื่อเหยื่อ เขาได้สั่งให้พนักงานคนหนึ่งของเขาทำร้ายร่างกายเหยื่อเพื่อที่จะให้เหยื่อหยุดกล่าวหาเขา แต่ก็ไม่สำเร็จ จอห์นจึงถูกตัดสินว่ามีความผิดและได้รับโทษจำคุก สิบ ปี แต่หลังจากนั้นภรรยาของเขาก็หย่าขาดจากเขา และเธอก็ได้สิทธิ์ดูแลลูกอย่างเต็มที่ ขณะที่จอห์นเขาอยู่ในคุก เขาเป็นถึงนักโทษตัวอย่าง เขาจึงได้รับการปล่อยตัวและให้รอลงอาญาในฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หลังจากรับโทษได้เพียง สิบแปด เดือนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม จอห์นก็ถูกจับอีกครั้งในปีต่อมา หลังจากที่มีวัยรุ่นอีกคนหนึ่งได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ และอ้างว่าเขาถูกจอห์นล่อลวงให้เขาเข้าไปในรถ แล้วเขาจะขับรถไปส่งที่บ้านเอง ซึ่งในระหว่างอยู่บนรถ จอห์นเขาได้พยายามบังคับให้เหยื่อมีเพศสัมพันธ์ด้วย แต่ต่อมาข้อกล่าวหาดังกล่าวก็ได้ถูกยกเลิกไป เมื่อเด็กชายที่ตกเป็นเหยื่อดันไม่มาปรากฏตัวในระหว่างการพิจารณาคดี และด้วยความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากแม่ของเขา จอห์นจึงได้ซื้อบ้านที่ แปดสองหนึ่งสาม ถนนเวสเมอร์เดล ในนอร์วูดพาร์ค รัฐอิลลินอยส์ ซึ่งต่อมาได้เป็นสถานที่ทำการฆาตกรรมทั้งหมดของเขาในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ต่อมาในปี หนึ่งเก้ เก้าเจ็ดหนึ่ง จอห์นเขาได้เริ่มธุรกิจรับเหมาก่อสร้างของเขาเองที่มีชื่อว่า พี ดี เอ็ม Contractor ซึ่งธุรกิจของเขาได้เติบโตอย่างรวดเร็วและประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างมาก ในปีนั้นเอง จอห์นยังได้มั่นหมายอีกครั้งกับแคโรล ฮอฟ ซึ่งเขาได้ออกเดทกับเธอในช่วงเวลาสั้นๆ และไม่นานทั้งสองก็ได้แต่งงานกันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง พนักงานส่วนใหญ่ของเขาที่บริษัทเป็นนักเรียนมัธยมปลายและชายหนุ่ม ซึ่งเขาเองก็มักจะแอบไปเสนอเรื่องเพศกับเด็กหนุ่มในบางครั้ง อย่างไรก็ตาม จอห์นยังคงปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนในฐานะคนที่ได้รับความนับถือในชุมชน โดยเขาได้จัดงานเลี้ยงขึ้นและได้รับความนิยมพร้อมทั้งยังมีผู้คนเข้าร่วมงานเลี้ยงครั้งนี้เป็นจำนวนมาก จอห์นก่อคดีฆาตกรรมครั้งแรกในเดือนมกราคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง หลังจากที่เขาได้ทำการล่อลวงเหยื่อที่มีชื่อว่า ทิโมธี แมคคอย อายุ สิบหก ปี ไปที่บ้านของเขาเองเพื่อที่จะมีเพศสัมพันธ์ แต่เมื่อถึงตอนเช้าวันรุ่งขึ้น จอห์นได้เห็นแมคคอยเขายืนถือมีดอยู่ที่ประตูห้องนอน จากนั้นเขาก็พุ่งตัวไปเพื่อที่จะแย่งมีดจากแมคคอย หลังจากแย่งมีดมาได้สำเร็จ จอห์นเขาก็กระหน่ำแทงแมคคอยจนเสียชีวิต หลังจากนั้น จอห์นก็เพิ่งตระหนักขึ้นได้ว่าแมคคอยไม่ได้มีท่าทีที่จะโจมตีเขาเลย แต่ที่เขาถือมีดไว้ในมือ ก็เพราะเขาเพิ่งทำอาหารเช้าให้จอห์นเสร็จ อย่างไรก็ตาม จอห์นก็ได้ค้นพบตัวเองว่าเขามีความชอบที่จะได้ลงมือสังหารเหยื่อหลังจากมีเพศสัมพันธ์กับเหยื่อเสร็จ และเขาได้กล่าวในภายหลังว่า นั่นคือตอนที่ฉันตระหนักว่าความตายคือความตื่นเต้นขั้นสูงสุด เหยื่ออีกรายของจอห์นคือ จอห์น เบตโควิช พนักงานใน พี เอ็ม ดี อายุ สิบแปด ปี จอห์นได้ทำการล่อลวงเหยื่อไปที่บ้านของเขา พร้อมกับสัญญาว่าจะพูดคุยเรื่องที่เขาจะจ่ายค่าจ้างที่ค้างชำระให้ เขาได้ให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่เหยื่อ หลังจากที่เหยื่อเริ่มมีอาการมึนเมา เขาจึงหลอกให้เหยื่อใส่กุญแจมือ หลังจากนั้น จอห์นก็จะทำการลงมือบีบคอเหยื่อทันที แต่เหมือนว่าการใช้กุญแจมือกับเหยื่อ ดันกลายเป็นวิธีที่เขาเลือกใช้กับเหยื่อบ่อยที่สุด และสำหรับจอห์นนั้น ในบางครั้งเขาก็จะบอกกับเหยื่อว่าเขากำลังแสดงมายากลให้พวกเขาดู พ่อแม่ของบัตโควิดสงสัยในตัวจอห์นเป็นอย่างมาก และโทรแจ้งตำรวจมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง กระตุ้นให้พวกเขาสืบสวนหาหลักฐานในคดีนี้ต่อไป ในช่วงกลางปี หนึ่งเก้ เจ็ดสิบ มีชายหนุ่มสองคนกล่าวหาว่าถูกจอห์นข่มขืน หลังจากนั้นจอห์นจึงถูกตำรวจสอบสวนเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปคดีอื่นๆอีกด้วย คดีที่เขาลงมือฆาตกรรมส่วนใหญ่ เหยื่อส่วนมากของเขาจะถูกจัดการโดยการฝังอำพรางอยู่ใต้พื้นบ้านของเขาเอง หนึ่งในเหยื่อของเขาที่เป็นพนักงาน พี เอ็ม ดี อายุ สิบเจ็ด ปี ชื่อ เกรกอรี กอสซิก ได้บอกกับครอบครัวของเขาว่า จอห์นสั่งให้เขาขุดสนามในพื้นบ้านของเขา ภายหลังจอห์นบอกกับตำรวจว่าที่เขาขุดที่นี่ไว้เพื่อเป็นที่สำหรับฝังศพเหยื่อของเขานั่นเอง หลังจากที่เกรกอรีได้หายตัวไป ครอบครัวของเขาจึงได้ทำการติดต่อจอห์นเพื่อถามหาลูกชายของพวกเขา จอห์นได้บอกกับครอบครัวของเกรกอรีว่าเขาเคยเล่าให้จอห์นฟังว่าเกรกอรีได้วางแผนที่จะหนีออกจากบ้านของตัวเอง จอห์นเขาได้สังหารเหยื่ออีกหลายรายในช่วงเวลานี้ และเหยื่อที่รอดชีวิตมาได้คือโรเบิร์ต ดอนเดรี นักศึกษาวิทยาลัยอายุ สิบเก้า ปี ที่เขาถูกลักพาตัวไปจากป้ายรถเมล์ในชิคาโก หลังจากนั้นเขาก็ได้พาเหยื่อไปที่บ้านของตัวเอง และได้ทำการลงมือข่มขืนและทรมานโรเบิร์ต โดยการที่เอาหัวของเขาจุ่มลงไปในอ่างอาบน้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้เขาสลบ และจะทำการลงมือฆาตกรรมเหยื่อในภายหลัง ด้วยปืนที่บรรจุกระสุนเต็มแม็ก โรเบิร์ตเจ็บปวดอย่างมาก เขาร้องไห้อ้อนวอนให้จอห์นฆ่าเขาซะ เขาจะได้ไม่ทรมาน แต่จอห์นกลับปล่อยให้เขาไป และขู่เขาว่าอย่าไปบอกใคร แต่อย่างไรก็ตาม โรเบิร์ตเขาก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนจอห์น เขาก็ให้การกับตำรวจว่าโรเบิร์ตเต็มใจที่จะโดนเขาทรมานเพื่อความสุขทางเพศ ตำรวจก็ดันเชื่อเขา แต่จอห์นยังไม่หยุดแค่นี้ เขายังคงลงมือฆาตกรรมเหยื่ออีกหลายรายในหนึ่งเดือนต่อมา ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด พื้นที่ฝังศพเหยื่อของจอห์นก็ไม่มีที่ว่างสำหรับศพอื่นอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงเริ่มกำจัดเหยื่อของเขาโดยการทิ้งศพลงจากสะพานในแม่น้ำเดสเพรน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มีรายงานจากตำรวจว่าโรเบิร์ต พิส วัย สิบห้า ปี ได้หายตัวไป ก่อนที่เขาจะหายตัวไป เขาได้บอกกับแม่ของเขาว่า เขามีนัดกับจอห์นเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับงานก่อสร้างที่กำลังวางแผนจะสร้างขึ้นในอนาคต ครอบครัวของโรเบิร์ตพิสได้ทำการยื่นเรื่องแจ้งความคนหายกับตำรวจ ซึ่งการแจ้งความครั้งนี้เองจะนำไปสู่การค้นบ้านของจอห์นในนอร์วูดพาร์ค ในฐานะผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่ได้พบสิ่งของต้องสงสัยหลายอย่างที่นั่น รวมไปถึงตราของตำรวจ ปืนพก เข็มฉีดยา อีกทั้งยังมีภาพฟิล์มลามกอนาจารต่างๆ และสิ่งของพวกนี้เอง ตำรวจได้ทราบในภายหลังว่าเป็นของเหยื่อบางรายที่ถูกจอห์นลงมือสังหาร หลังจากการควบคุมตัวและสอบสวนของตำรวจ ตำรวจก็ค้นพบใบเสร็จรับเงินในบ้านของจอห์น ซึ่งเป็นของโรเบิร์ตพิตส์ ซึ่งมันขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของจอห์นเอง ที่ว่าเขาไม่ได้ทำการติดต่อกับโรเบิร์ตพิตส์ในวันที่เขาหายตัวไป ส่งผลให้มีการค้นบ้านของจอห์นอีกครั้ง และในที่สุดการค้นบ้านของจอห์นในครั้งนี้ ก็ได้นำไปสู่การค้นพบร่องรอยการขุดลึกบนพื้นดินหลายแห่ง และเมื่อตำรวจได้ทำการตรวจสอบรอยขุดนั้น ก็ได้พบว่าภายใต้รอยขุดเต็มไปด้วยซากศพของมนุษย์ ในที่สุดจอห์นเขาก็ได้รับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าคนไปแล้วประมาณ สามสิบ ราย ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หลายเดือนหลังจากการจับกุมตัวของจอห์นและบ้านของเขาที่ แปดสองหนึ่งสาม ถนนเวสต์มอร์เดล ในนอร์วูดพาร์ค รัฐอิลลินอยส์ บ้านหลังนี้ก็ถูกรื้อถอนเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม ในปีต่อมาบ้านและโครงสร้างทั้งหมดบนที่ดินก็โดนรื้อถอนออกจนหมด คนงานคนหนึ่งที่ได้รื้อถอนบ้านของจอห์นได้กล่าวว่า ถ้าปีศาจยังมีชีวิตอยู่ มันอาศัยอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน การพิจารณาคดีของจอห์นได้เริ่มขึ้น เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จอห์นได้สารภาพถึงอาชญากรรมต่างๆ ที่เขาได้ลงมือกระทำ จากนั้นมันจึงกลายเป็นประเด็นในการโต้เถียงว่าเขามีอาการของโรคจิตเวชหรือไม่ แล้วจึงจะส่งตัวเขาไปยังสถานบำบัดจิตของรัฐ จอห์นได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงกับแพทย์ที่เรือนจำเมนาร์ด ในเมืองเชสเตอร์ รัฐอิลลินอยส์ เขาได้เข้ารับการทดสอบทางจิตอยู่หลายครั้ง แต่เขาเองก็พยายามโต้แย้งกับแพทย์ว่าเขามีโรคหลายบุคลิก และจิตใจของเขาก็ไม่สามารถแยกออกได้ระหว่างบุคลิกแต่ละบุคลิกของเขา เช่น บุคลิกผู้รับเหมา ตัวตลก และนักการเมือง จอห์นได้อ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อว่าแบดแจ็ค เขาเป็นคนที่เกลียดการรักร่วมเพศมาก มองเขาว่าเขาเป็นโสเภณีชาย และมองเหยื่อของจอห์นบางคนเป็นแค่ขยะที่อ่อนแอและโง่เขลา จอห์นเขาได้รับสารภาพว่าเขาลงมือก่อเหตุจริง แต่เขาก็อ้างว่าที่เขาลงมือกระทำไปนั้น เนื่องจากเขามีความผิดปกติทางจิตเวช ต่อมาเขาได้ขึ้นศาลในข้อหาฆาตกรรม สามสิบสาม ข้อหา แต่อัยการก็โต้แย้งว่าจอห์นเขามีสติสัมปชัญญะครบถ้วน และควบคุมการกระทำของตัวเองได้ โดยอัยการชี้ให้เห็นถึงขั้นตอนการลงมือก่อเหตุของเขาที่ค่อนข้างจะซับซ้อน และการเตรียมการลงมือปกปิดการฆาตกรรมของตัวเอง วิลเลียม คูนเคิล หัวหน้าอัยการได้กล่าวว่า สิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำของชายที่สามารถไตร่ตรองล่วงหน้าได้ กระทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเอง ภายใต้การบังคับขู่เข็ญ และจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับการลงมือทางอาชญากรรมของตัวเองได้ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หลังจากการพิจารณาคดีของคณะลูกขุน ไม่นานจอห์นก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานก่อคดีฆาตกรรม สามสิบสาม คดี และต่อมาเขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา จอห์นถูกคุมขังที่เรือนจำเมนาร์ดในเมืองเชสเตอร์ เป็นเวลา สิบสี่ ปี ศาลได้อุทธรณ์คำตัดสิน และแถลงการณ์ที่ขัดแย้งต่อรูปแบบการฆาตกรรมของเขา แต่ในภายหลัง จอห์นก็ให้การปฏิเสธว่าเขาเองไม่มีความผิดในข้อหาดังกล่าว และเขาได้ใช้หมายเลขโทรศัพท์กว่า เก้าร้อย หมายเลข พร้อมทั้งส่งข้อความและบันทึกวิดีโอความยาว สิบสอง นาที เพื่อประกาศความบริสุทธิ์ของตัวเขาเอง ขณะที่อยู่ในเรือนจำเมอร์นาร์ด จอห์นได้ศึกษาด้านทัศนศิลป์ โดยเฉพาะการวาดภาพ ภาพวาดของเขาถูกแสดงต่อสาธารณชนผ่านนิทรรศการที่แกลเลอรี่ในชิคาโก ภาพวาดของเขาหลายภาพได้แสดงให้เห็นว่าเขาคือนักฆ่าตัวตลก โพโกเดอะคลาว ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ได้มีการจัดประมูลภาพของจอห์นขึ้นในเมืองชอปเชียร์ สหราชอาณาจักร ภายในงานจะมีการประมูลภาพต่างๆของเขา หลังจากที่ศาลฎีกาของสหรัฐปฏิเสธที่จะฟังคำอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายของเขา ในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ต่อมาวันประหารชีวิตก็ถูกกำหนดขึ้นในวันที่ สิบ พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่เรือนจำสเตทวิลล์ในเครสฮิลล์ รัฐอิลลินอยส์ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต จอห์นได้พูดกับครอบครัวของเหยื่อว่าครอบครัวของเหยื่อจะไม่มีทางได้รับการปลอบโยนจากการตายของเขาอย่างแน่นอน และกล่าวหาว่ารัฐไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเป็นผู้สังหารเขา มีรายงานว่าคำพูดสุดท้ายของเขาคือ Kiss my แต่อัยการที่พิจารณาคดีและเข้าร่วมการประหารชีวิตของเขาได้บอกว่าจอห์นไม่ได้พูดอะไรเลยในช่วงเวลาสุดท้ายของเขา เพราะเขาถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยา ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ตำรวจยังคงสืบหาข้อมูลของศพอีก แปด ศพที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ แต่ในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้หลักฐาน ดี เอ็น เอ ของศพที่ระบุตัวตนไม่ได้รายหนึ่งเพื่อใช้ในคดีคนหาย เหยื่อมีชื่อว่า เจมส์ ไบรอน ฮาร์กินสัน วัย สิบหก ปี ซึ่งมีข้อมูลว่าเป็นบุคคลสูญหายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ต่อมาในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ตำรวจได้ทำการตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้ง และระบุว่าเหยื่อสูญหายอีกคนที่จอห์นได้ลงมือสังหาร คือชายหนุ่มที่มีชื่อว่า ฟรานซิส เวย์ อเล็กซานเดอร์ วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งหายตัวไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เช่นกัน ภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่อง To Catch a Killer ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นที่หายตัวไปอย่างปริศนา และฆาตกรในเรื่องมีที่มาจากเค้าโครงเรื่องของจอห์น ภาพยนตร์นำแสดงโดย ไบรอัน เดเนฮี ไมเคิล ไรลีย์ มาร์กอต คิดเดอร์ และไบรอัน เดเนฮี เขาได้รับบทเป็นจอห์น เวเกซี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล เอมมี่ อวอร์ด และต่อมา เน็ตฟลิกซ์ได้ทำการเปิดตัวสารคดีเรื่อง Conversation with a Killer: The John Wayne Gacy Tapes ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง โดยในสารคดีจะมีบทสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ และฟุตเทจเสียงต่างๆ ในตอนที่จอห์นเขาอยู่ในคุก สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ฆาตกรต่อเนื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนสามารถพูดคุยออกความคิดเห็นผ่านทางช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซึ่งเราเองก็ขอฝากช่องเล่าเรื่องเล็กๆของเราไว้พิจารณาฟังยามว่างกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้คำแนะนำก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมวิธีการเล่า หรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับเรื่องไมค์อาจจะมีเสียงซู่ๆซ่าๆนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมองหาไมค์ใหม่ และช่วงนี้ก็ขอเก็บตังค์นิดนึงเผื่อได้ไมค์ใหม่มานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไปด้วยนะคะ พวกเรา Storytelling Cat ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ